เดี๋ยวรอก่อน
ช่างภาพ
จบอีกไหม
ค่ะเอายังเอ่ยเอาเลยปะ
อ่ะไปเลย
ค่ะห้าสี่สามสองอ่ะอัปเดตค่ะถือว่าเป็นสัมภาษณ์
ครับ
แรกของเรา
ฮะ
หลังจาก
ป้ายแดง
เข้าพิธี
ครับ
แต่งงานค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มันเป็นงาน เล็กๆที่ผมกับฮาน่าตั้งใจไว้นะครับซึ่งเป็นงานที่
อบอุ่น
ในครอบครัว แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับ จริงๆเราตั้งใจว่าจะเป็นงานในครอบครัวครับ แต่ว่าพอเพื่อนสนิทเขาอยากมีส่วนร่วมตรงนี้ฮาน่าก็เลยแบบได้ในส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีเพื่อนที่มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ ที่มาจากสงขลาเพราะว่าก็ผมก็ให้เขาเลือกว่าจะมางานในรอบนี้ หรือว่าจะมางานอีกรอบนึงของเรา เขาก็เลยอยากมีส่วนร่วมในทุกโมเมนต์ก็เลย
อยากมาทุกรอบเพื่อนๆ
จะมาทุกรอบ ใช่ครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็รอลุ้นของเราในคู่ของเราอยู่ว่าจะ มีงานมงคลเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเกิดเป็นงานเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นเกิดขึ้นครับผม
เหมือนหลายคนชอบพิธีแบบทางอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เป็นพิธีทางอีสานครับที่ให้ตรงกับทางบ้านของฮาน่านะครับ เพราะว่าน้องฮาน่าเป็นชาวนครพนมเป็นสาวนครพนมครับ
นครพนม
ก็เลยเลือกพิธีแบบอีสาน ซึ่ง ในวงการก็ยังไม่ได้เห็นใครที่แบบ ทำพิธีแบบนี้สักเท่าไหร่ ก็เลยถือโอกาสดีทำแบบ ชาวนครพนม
ใช่แบบผู้ไทย
ชาวภูไทย ใช่ครับเป็นแบบผูกข้อไม้ข้อมือมีบายศรีสู่ขวัญอะไรเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยความตั้งใจของเราเนี่ยเราเลือกพิธีนี้มาเพื่อเป็นความน่ารักของงานของเรา แต่พอ ออกไปออกสื่อไปเนี่ยทุกคนก็มองว่าพิธีแบบเนี้ยมันคือพิธีแต่งงานของภูไทย
อ่า อ่า
นะครับ ซึ่งด้วยความตั้งใจของเราตอนแรกเราไม่รู้เลย ว่ามันคืองานแต่งงาน เพราะเราคือตั้งใจว่าให้มันออกมาเป็นแบ
เป็นงานหมั้นเฉยๆ
บภูไทย แต่คราวนี้พอมันเป็นพิธีแบบว่ามั่นแต่งเราก็ไม่ได้ติดอะไร
อืม
นะครับ เพราะว่าเริ่มจากความไม่รู้ของเรา เราอยากให้มันความแบบน่ารักมากกว่าในงานนะครับผมแต่ว่าคราวนี้ พอมันเกิดเป็นมั่นแต่งไปแล้วก็โอเค เพราะด้วยความตั้งใจของเราเราจะมีงานฉลองอยู่แล้วในปีหน้า แล้วก็เชิญผู้ใหญ่ที่เคารพแล้วก็เชิญพี่ๆในวงการที่เคารพแล้วก็เพื่อนๆในปีหน้าอยู่แล้วครับ
เหมือนก็ตามใจฮาน่าทุกอย่างพอเขาอยากแบบพิธีอีสานแล้วก็โอเคพิธีอีสานอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆน่ารักอยู่แล้วน่ารักในแบบของเขาอยู่แล้วครับผมเพราะว่าโจทย์ของเราสองคนเนี่ยทำยังไงก็ได้ไม่เป็นละครอ่ะเพราะว่าเราใส่ชุดแต่งงานมาเยอะ
มันเหมือนละคร
ใช่มันเหมือนละคร
คือโจทย์มันยากมาก
พอคู่กันทีไรทุกคนจะแบบว่าเหมือนตอนจบในละครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่
โหมันเป็นโจทย์ที่ยากมากที่จะทำให้ทุกคนมองภาพแบบ
ใช่ใช่
นอกเหนือจากละครอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ตั้งแต่ ตั้งแต่ถ่าย wedding แล้ว คือโจทย์ที่จะให้ห้องชุดเนี่ยคือแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้คู่ของเราไม่เป็นละครไม่เป็นแบบถ่ายแบบเป็นพรีเวดดิ้งปกติเราอยากได้เป็นแนวแฟชั่นที่เคาะภาพเราให้ออกแบบไม่ใช่พระนางเอกพระเอกนางเอกที่แบบว่าแต่งงานกันในละคร
อืม
ก็ยากไปอีกสำหรับ ห้องชุดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาได้แบบลงตัวถ่าย wedding ออกมาก็ดูเป็นแฟชั่นที่แบบเราต้องการ แนวเกาหลีแนว แบบแฟชั่นต่างๆก็ถือว่า เป็นที่พอใจนะเพราะว่าทุกอย่างฮาน่าเขาเป็นคนวางแผนทั้งหมดนะครับ ก็ลงตัวครับสมบูรณ์แบบนะครับตั้งแต่เริ่มถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายวิดีโอ wedding จัดงาน ทุกอย่างอบอุ่นมีแต่รอยยิ้มครับนะฮะ
อย่างงานฉลองในกรุงเทพเตรียมทีมไว้อะไรยังไงบ้างครับ
เอาจริงๆนะฮะ พูดกันตรงๆในช่วงนี้หาเงินก่อนครับผมเอาตรงๆเลยจริงๆเพราะว่าทุกอย่างมันใช้ด้วยกำลังตรงนั้นจริงๆครับแล้วก็เราก็อยากให้มันอบอุ่นไปด้วย ความรัก
ใช่คืออยากให้งานมันดูแบบอบอุ่นแล้วทุกคนมา
ความอบอุ่นจริงๆอ่ะ
enjoy อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
ใช่ๆ
เราก็เลยวางแผนว่าแบบเฮ้ยตอนเนี้ยเดี๋ยวเราหาตังค์ก่อนแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวงานฉลองอะ ค่อยๆวางแผนไปแบบค่อยๆเป็น step ไปทีละนิดทีละหน่อยแบบเผื่อแบบมันมีหลายอย่างที่เราอยากได้ที่เราอยากเติมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่างานแรกเนี่ยมันอิ่มไปด้วยความสุขจริงๆมันมีแต่ความ ไม่รู้มันมีแต่รอยยิ้มอะแล้วก็มันเข้าถึงกันได้ทุกคนมันดูแลกันได้ครบถ้วนทุกคนแล้วมันอิ่มไปด้วยความสุขความรักที่ทุกคนมีให้เราสองคนอย่างเงี้ยมัน พอจะมีงานที่สองเนี่ยเราก็อยากจะให้มันดูอิ่ม แล้วก็แบบเบิกบานไปทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นโจทย์ยากนิดหนึ่งครับสำหรับเรานะครับก็ ถ้าถามว่าตอนนี้เริ่มวางแผนหรือยังยังครับ <laughs> ยังครับทำตัวไม่ถูกเลยตอนนี้ยังไม่ชิน นะครับว่า บางทีมาถามมันสองคนว่าเอ้ยนี่เรา ปรับสถานะแล้วเหรอเราอะไรเงี้ยก็ยังงงๆกันอยู่แต่ว่าก็เป็นความสุข
งง
ครับผมใช่ครับมันก็ <laughs> ใช่
ยังเรียกกันไม่ถูก
ยังเรียกกันไม่ถูก
เรียกกันยังไง
เรียกอะไร
ผมปกติผมเรียกน้องอยู่แล้วครับ
ใช่
ไม่ครับผมไม่ได้แบบปีไม่ daddy ไม่ผมไทยแลนด์ครับผม
อ๋อไม่ใส่แบบนี้ เออ
คือผมจะเรียกน้องจ๋าอยู่แล้วเพราะว่าเราเรียกเขามาตั้งแต่แรก
เรียกแบบน่ารัก อา
อืม
แล้วเขาก็เรียกเราพี่พี่แต่ว่า เดี๋ยวมันจะมีปรับสถานะอีกทีหนึ่งหลังจากที่เรามีน้องอะไรเงี้ยเราไม่รู้อันนั้นคือเป็นเรื่องอนาคตครับ
อืมแสดงว่าเรื่องมีน้องอะไรก็ plan ไว้แผน
วางแผนครับ วางแผนแล้วครับวางแผนแล้วครับจริงๆแล้วผมก็จะ40แล้วเนาะก็พยายามอะไรให้มันแบบ
ยังไงบ้าง
รวดเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าฝั่งผมก็ไม่ได้รู้ว่า ร่างกายผมจะเป็นยังไงแต่ว่าเราตรวจสุขภาพทุกปีว่ามันก็แข็งแรงดีครับ แล้วก็น้องก็ตรวจสุขภาพทุกปีก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะแบบ มีการไปฝากไข่อะไรเงี้ยครั่บ
ใช ค่ะก็ปรึกษาคุณหมอ
ปรึกษาคุณหมอจะได้แบบ รวดเร็วทันใจ
อือฮึ
พร้อมนะฮะถ้าร่างกายมันพร้อมทุกอย่างมาพร้อม ก็มีได้เลยนะครับแต่ก็มีการวางแผนไว้แล้วครับก็ไม่น่าจะ นานสักเท่าไหร่ครับผมก็อยากมีน้องเหมือนกันอยากมีเด็กเล็กๆที่เป็นทายาทของเราเหมือนกันแล้ว คุณย่าก็เขาอยากอุ้มหลานครับเหมือนกัน
อาหน้าเห็นยังไงคะ
ปีหน้ามีเลย
หน้าโอเคไหม
<chuckles>
ปีหน้าก็
ตาม
ปีหน้าโพสต์เลย
ใจพี่ออฟเลยไหม
อ๋อยังค่ะยัง <chuckles>
ปีหน้ายังอันนี้อยู่เลย ยังวางแผนจะมีงานเลี้ยงอยู่เลยฮะงานฉลองเขาก็เลยอยาก
ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าขอเป็นหลังช่วงงานเลี้ยงแล้วกันงานฉลองงานแต่งแล้วกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คือช่วงระหว่างทางเนี้ยเราก็ปรึกษาคุณหมอแล้วก็อาจจะแบบฝากไข่ไว้ก่อนแล้วก็เตรียมความพร้อมร่างกายพอเสร็จงานปุ๊บเราก็พร้อมมีได้เลย
อืม
จะยังไงมีกี่คนก่อนหรือว่าเป็นแฝดไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
เอาทีละคนดีกว่าเนาะ <chuckles>
ผม ผมว่าเลือกว่าจะเอาน้องผู้ชายผู้หญิงก่อนดีกว่า
ใช่ตอนนี้ยังเถียงกันอยู่เลย <chuckles>
<chuckles> ยังเถียงกันอยู่เลยเพราะว่าฝั่งครอบครัวออฟแบบที่บ้านเนี่ยเป็นลูกชายเยอะคุณแม่มีแต่ลูกชายหลานชายฝั่งนี้ก็เป็นผู้หญิงหมดเลย
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ลงตัวสักทีว่า
ยังไม่ลงตัวว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่ว่าเราก็จะฝากไข่แล้วก็เราพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะเลือกทันทีว่าเราจะอยากได้น้องผู้ชายหรือน้องผู้หญิงครับ
โอเคครับ
โอเคคร
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ับขอบคุณครับ
ออฟ
อินเสิร์ตถ่ายรูปนะครับ
เยอะ
พี่แจ๊บแป๊บนึง
ครับครับผม ได้เลยไหมฮะ ครับผมก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่ทุกคนรอคอยทุกๆปีในช่วงปีใหม่นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่หยุดยาวด้วยนะครับก็อยากให้มีความสุขในการเดินทางกลับบ้านนะครับแล้วก็มีความสุขในการอยู่ครอบครัวนะครับก็ถือว่าเป็นปีใหม่ที่ดีของทุกคนแล้วกันครับ
ใช่ค่ะขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณนิสารัตน์ ไทยพัสดุค่ะ ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์กรและบริหารนักแสดงค่ะ และคุณแสดงให้ความประสงค์ในความรักถึงค่านะคะ ท่านเทียมแหลมถิ่นรุ่งเรืองนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายการเงินและบัญชีค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ประกาศรับการเชิญจากท่านแล้วนะคะก็เตรียมการปลูกผ้านะคะที่ระหว่างเรียนเชิญการทางนักแสดงแห่งนี้ด้วยค่ะ ลำดับถัดมานะคะขอเรียนเชิญคุณสุธีจารุกุลนะค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายธุรกิจช่อง7ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว มันซ้อนกันสอง ต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่ครับโทษนะครับต้องเริ่มใหม่เลยครับ ใช่ไหม อ๋อไปทางนู้นเหรอ เดี๋ยวอ้อมไปทางนู้น
ท่านนะคะเดี๋ยวเสร็จพิธีพราหมณ์เรียบร้อยแล้วค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะในห้องสตูดิโอใหญ่เพื่อประกอบพิธีทางสงฆ์ต่อไปนะคะ